ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้รับรายงานว่ามีเด็กชายสี่คนหายไประหว่างที่พวกเขาไปเล่นที่อาคารร้างแห่งหนึ่งที่อยู่บนภูเขาของหมู่บ้านผม แต่ที่หนักกว่านั้นคือรุ่นพี่ของผมเคยเล่าว่ามีคนหายตัวไปในอาคารร้างแห่งนี้หลายรอบแล้ว และเขาก็บอกว่าไม่พบหลักฐานอะไรในที่เกิดเหตุอีกด้วย แต่ถึงยังไงผมก็ต้องไปทำเคสนี้อยู่ดี เพียงแค่ชำเลืองมองอาคารความมืดมนที่แผ่ออกมาก็เต็มไปหมด ข้างๆอาคารมีวัดเล็กๆอยู่ ผมได้ไปพบกับพระที่จำวัดที่นั่น และถามท่านเกี่ยวกับอาคารร้างที่นั่น ท่านเล่าว่าอาคารนั้นมีวิญญาณร้ายอาศัยอยู่ ถ้าเป็นไปได้อย่าเข้าใกล้จะดีกว่า ผมบอกท่านไปว่าผมไม่เชื่อเรื่องพรรค์นี้อยู่แล้ว แต่ท่านก็พูดมาอย่างเสียงแข็งว่า อย่าเข้าไปข้างในเลยโยม แต่ถ้าจำเป็นให้จำไว้อย่างหนึ่ง ถ้าได้ยินเสียงอะไรให้รีบออกมาจากอาคารนั่น เมื่อปีศาจร้ายได้อ้าปากพูด ประตูนรกก็จะเปิดเช่นเดียวกัน ผมรู้สึกหวั่นใจ แต่ยังไงผมก็ต้องเดินไปที่อาคารนั้นอย่างมั่นใจ ผมค่อยๆเดินเข้าอาคารที่มืดมิดแห่งนั้นอย่างช้าๆกับแสงไฟฉายนำทาง ในขณะที่ผมเดินอยู่นั้น ก็เห็นดวงตาคู่หนึ่งเปล่งแสงออกมาจากความมืด เมื่อผมสาดแสงไฟเข้าไป ผมเห็นร่างผู้ชายเลื้อยเข้ามาอย่างกับงู มันมองมาทางผม แล้วก็กระซิบพึมพำอะไรสักอย่าง แต่ผมไม่ได้ยินเสียงที่มันกระซิบอะไรออกมาเลย ผมหยิบปืนพกแล้วเล็งไปที่ไอ้ตัวนั่น และตะโกนถามว่าเขาคือใคร แต่มันกลับหนีและยังพึมพำต่อไปเรื่อยๆ ผมตามมันไปและทุกอย่างรอบตัวผมก็มืดลง และตอนนั้นเองผมก็ได้ยินเสียงของมันดังกึ่งก้อง
เจ้านายของฉันคงดีใจไม่น้อยที่มีคนหาอาหารมาเสิร์ฟถึงที่
หลังจากที่ผมได้ยินเสียงนั้นแล้ว ผมก็ขนลุกไปทั้งตัว แล้วเสียงพระรูปนั้นก็ดังเข้ามาในหัว โยมออกมาจากที่นั่นเดี๋ยวนี้ ถ้าตามเจ้างูตัวนั้นไป โยมจะเข้าสู่ประตูนรกนะ รอบๆตัวผมมันมืดสนิท ตอนนั้นผมได้ยินเสียงบทสวดในหัวผม และทุกอย่างก็กลับมาสว่างขึ้นในทันตา ผมรู้สึกได้ว่าผมไม่ได้อยู่ในอาคารนั้นแล้ว แต่ผมอยู่สักที่ที่ล้อมรอบไปด้วยเส้นเลือดที่เต็มไปหมด และความร้อนถูกแผ่ออกมาทั่วทิศทางอย่างกับผมอยู่ในกองไฟ ตรงพื้นมีหลุมขนาดใหญ่ เหมือนว่าจะเป็นลำไส้ของไอ้สัตว์ประหลาดตัวนี้ อยู่ๆมีบางอย่างโผล่ออกมา มีมือยื่นออกมาเต็มไปหมด มันพยายามจะจับและดึงผมลงไป ผมสู้อย่างสุดชีวิต แต่แรงมหาศาลของมือพวกนั้นดึงผมลงไปในหลุมอย่างช้าๆ ร่างของผมค่อยๆถูกดึงเข้าไปในหลุมนั่น อย่างกับผมกำลังจะถูกมันกิน ผมตะโกนเรียกพระรูปนั้นที่ผมเจออย่างสุดกำลัง และพยายามอย่างสุดชีวิตเพื่อไม่ให้ถูกดึงลงไป ในขณะนั้นเองผมได้ยินเสียงพังประตูเข้ามา แล้วผมก็ได้ยินเสียงพระรูปนั้น เสียงสวดมนต์จากพระรูปนั้นดังก้องกังวานไปทั่วอาคาร แล้วผมก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง มือพวกนั้นก็ค่อยๆคลายและหายไป ไม่นานนักผมก็ได้กลิ่นของดอกบัวอบอวลไปทั่วอาคารนั่น ความร้อนที่สัมผัสได้ก็หายไป หลุมใหญ่ที่เห็นก็ค่อยๆหดลง ผมออกมาจากหลุมนั่น เส้นเลือดและอะไรที่ผมเห็นตอนแรกก็เริ่มสลายหายไปหมด ในตอนนั้นเองร่างกายของผมไร้เรี่ยวแรง แล้วก็สลบลงไปตรงนั้น พอลืมตาขึ้นมาอีกที ผมก็นอนอยู่ที่วัดซะแล้ว ส่วนพระรูปนั้นก็กำลังสวดมนต์อะไรสักอย่างอยู่ข้างๆผม ท่านบอกว่าผมนั้นเกือบไม่ได้กลับมาและห้ามผมเข้าไปที่นั่นอีก ผมขอบคุณพระรูปนั้นที่ช่วยชีวิตผมไว้แล้วก็เดินทางกลับ จากนั้นผมก็ไม่เข้าใกล้อาคารนั้นอีกเลย แล้วผมก็รู้สาเหตุแล้วว่าคนที่หายไปนั้นหายไปไหน